คุณฟ้องได้เลยครับว่าเอกสารถ้าเกิดว่าเป็นข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่คุณศิวากรพูดเมื่อสักครู่นะครับ
ครับผม แต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยทางทางฝ่ายทางฝ่ายที่ออกโฉนดมาครอบผมเนี่ย
ข้อส
ค่ะ
เขาเขาฟ้องผมกับฟ้องเทศบาลเทศบาลเป็นจำเลยที่หนึ่ง
ครับ
ผมกับพวกนี่เป็นจำเลยสองสามสี่ห้า
ครับฟ้องข้อหาบุกรุก
ค่ะ
อะว่าไปละเมิดเขาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
ใช่ไหมครับ ครับ
แต่คราวนี้เราก็ตรวจสอบเอกสารแล้วว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
เขาเป็นฝ่ายละเมิดเรา
ค่ะ
ครับ
แต่ที่ดินน่ะยุยงให้ฟ้องเพื่อที่ประวิงเวลา
อืม ค่ะ
ครับ
ประวิงเวลาเพราะว่าการฟ้องคดีเนี่ยมันใช้เวลานานไม่น้อยกว่า
อ๋อ
ผมดูแล้วคดีเนี้ยผม ใช้เวลามาตอนนี้ก็ปีกว่าจะสองปีแล้ว
ครับ
อืมๆ ๆ
ยังไม่ถึงไหนเลย
อืม
ครับ
ผมว่าเขาประวิงเวลาเพราะมันมีหนังสือสั่งการของกรมที่ดินมาเมื่อปีสามเจ็ด
นะคะ
ครับ
อืม
ว่ากรณีที่ออกโฉนดโดยไม่ชอบหรือว่าคลาดเคลื่อนผิดพลาดประการใดเนี่ย
ค่ะ
ให้ยกเลิกเพิกถอน
ครับ
และตั้งกรรมการสอบเจ้า
ค่ะ
ครับ
ที่ที่เกี่ยวข้องและรายงานให้กรมที่ดินทราบ
ครับ
แต่นี่เขาไม่รายงานไม่ทำอะไรเลย
อืม
ได้ได้ได้เคย
ค่ะ
เขาโยน
ได้เคยทำคำร้องไปที่กรมที่ดินไหมครับ
โยนเขาโยนให้ฝ่ายโจทก์เนี่ยไปฟ้องกันเอาเอง
เคยไปทำคำร้องไปที่ที่ดินป่ะครับ
เคยเขา
ค่ะ
เคยแล้วแล้วเรื่องเรื่องเป็นไงต่อครับ
ผม ผมทำคำร้องไปที่ที่ดินที่ดินเงียบเฉยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขาเขา
ผมก็ทำ
อืม
ผมไปแจ้งความแจ้งความดำเนินการร้องทุกข์เหมือนเตะหมูเข้าปากหมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ร้อยเวรร้อยเวรพระพุทธบาทบอกเฮ้ยผู้แจ้งเลยแจ้งเลยเนี่ยคดีนี้ได้ตังค์นะเอาเลยพี่ผมแบ่งให้เลย
อืม อา ๆ
ครับ
เขาไปติเขาเอาใบแจ้งความผมเอาไปตีกินเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งเรื่องผมไปร้อยหกวัน
ครับ
อืม ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ?
ผมก็ร้องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสระบุรีเลย
ทิ้ง
ค่ะ
ครับ
ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็ตีเรื่องไปสองเรื่องเลยไปที่ผู้การจังหวัด
ค่ะ
ครับ
สระบุรีกับไปที่สำนักงานที่ดินจังหวัด
ค่ะ
ครับ
สำนักงานที่ดินจังหวัดก็ส่งเรื่องมาที่สำนักงานที่ดินสาขาพระพุทธบาท
ครับ
อืม
สำนักงานที่ดินสาขาพระพุทธบาทก็เลยต้องตั้งกรรมการสอบ
ค่ะ
ครับ
สอบเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและผล
ค่ะ
ครับ
ปรากฏก็ออกมาว่า เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องน่ะบอกว่าไม่ได้เจตนาทุจริตแต่เป็นการผิดพลาดคลาดเคลื่อน
ครับ
อ๋อ นะคะ
อ่าเห็นไหมฮะ
อา
ครับ
ในเมื่อคุณรู้อยู่แล้วคุณรับสภาพแล้วว่ามันผิดพลาดคลาดเคลื่อน
ๆ
ครับ
อืม
คุณต้องเพิกถอนตามหนังสือสั่งการของกรมที่ดินเมื่อปีสามเจ็ด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่นี้เขาไม่เพิกถอนฮะ
ครับ
อืม นะคะยอมรับ
อ่า
เขาให้
ส่วน
แล้วว่าคลาดเคลื่อน
เขาให้เขาให้เขาให้เหตุผล
ส่วนส่วน
อืม
ว่าไงครับ
ในไลน์ของตำรวจก็ ก็ชี้แจงออกมาว่าผมเนี่ยเพิ่งไป ไป ไปแจ้งเขาให้ดำเนินการเมื่อวันที่สองเมษายนเพราะผมไปร้องร้องที่จังหวัดสาม
ค่ะ
ครับ
เขาหลอกผมให้โทรโทรศัพท์มาหาผมว่าขอขอเอกสารเพิ่มเนี่ยเพราะว่าเอกสารไม่ครบ
ค่ะ
ครับ
ผมก็เอาไปให้เขาเอาไปให้เขาแต่ตอนแรกผมแจ้งไปแล้ววันที่สิบเจ็ดธันวาห้าสี่
ครับ
อืม ๆ
อ่า
ค่ะ
ผมก็ไปเร่งเขา เขาก็ดึงเกมดึงเกมเพื่อไปพูดง่ายเลยเขาไปตีกินเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม ค่ะ
เสร็จสับเสร็จสับ เขาก็ยุเขายั่วผมอะเอาเลยถ้าแน่จริงไปฟ้องเลยเนี่ยเนี่ยผู้กำกับก็อยู่ผมก็เข้าไปหาผู้กำกับ
ครับ ครับ
อืม ๆๆ
ผู้กำกับก็เรียกเข้ามา พบเสร็จก็ให้ชี้แจงชี้แจงเสร็จผมบอกเดี๋ยวผมจะเข้าจังหวัด
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต่อเอาไปเลยเลย ผมก็เข้ามาร้องจริงๆเสร็จสรรพแล้วเนี่ยเขาเลยชี้แจงมาว่า ตอนนี้เรื่องได้ส่งไปที่ปปทแล้วสำนักงานปปทปราบ
ค่ะ
ครับ
ปรามการทุจริตภาครัฐ
ค่ะ
และตอนนี้ทางปปทก็กำลังรอคณะอนุกรรมการเรียกเรียกเรียกผมที่จะไปไต่สวนกันอะไร
ครับ
อืมๆ
กันอีกทีผมก็ไม่รู้ขั้นตอนเขานะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ อืมนะคะ
ตอนนี้เรื่องก็เลยเดินมาสองทาง
ครับ
อืม
ทั้ง ที่ศาลจังหวัดสระบุรีที่
ครับ
ฝ่ายฝ่ายที่ร้องผมกับร้องเทศบาลเนี่ยว่าไป
ครับ
บุกรุกเขาลุกเอ่อละเมิดเขาเรียก
ครับ
ค่ะ
ค่าเสียหาย
ครับ
เนี่ยพี่แล้วตรงนี้ผมจะต้องทำอะไรยังไงต่อดีเพราะว่า
กับ อืม
เพราะว่ามันมันพิสูจน์แล้วเนี่ยว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่นิคมแต่ว่าที่มันทุจริตกันเนี่ย
อืม
เอา
ก็ถ้าถ้าผม
ค่ะ
เอานสสามมาออกครอบทับที่นิคม
เป็นคุณ ไม่ถ้าผมเป็นคุณนะครับผมทำหนังสือไปฉบับหนึ่งไปที่กรมที่ดินครับ
ค่ะ
ครับ
อ้างอ้างถึงคำวินิจฉัยของการสอบสวนแล้วอ้างถึงตัวระเบียบที่คุณอ้างเมื่อสักครู่ฮะว่า
อืม
มีคำสั่งให้เพิกถอนได้เข้าดำเนินการถ้าเขาไม่ดำเนินการก็สงเคราะห์เจ้าหน้าที่ที่ดินไปอีกหนึ่งคดีหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะเขาตอน
อืม
ผมแปลว่าที่ที่ดินนะเจ้าเจ้าพนักงานที่ดินสาขาพระบาทเนี่ยย้ายไปสามคนแล้ว
ครับ
อ๋อ นะคะ น่าจะได้เรื่องอยู่ งี้ถ้าทำหนังสือไปได้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ก็ก็ทำได้อีกรอบหนึ่งครับก็คือแจ้งไปจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ต้องเพิกถอนแน่นอนฮะแล้ว
อืม อืม
การที่เขาฟ้องเรียกค่าเสียหายมาคุณอาจจะฟ้องแย้งกลับไปก็ได้แต่อาจจะไม่ทันแล้วฟ้องเรียกค่าเสียหายเขากลับคืนนะฮะ
ค่ะ
ครับผมโอ้
ตอนนี้ฟ้องได้ไหมคะ?
ในมูลละเมิด ฟ้องได้ก็ฟ้องเป็นอีกคดีหนึ่งต่างหากเมื่อถ้าเกิดศาลพิพากษามาศาลชั้นต้นพิพากษาว่าคุณชนะคดีถูกไหมฮะคุณก็
อืม
ครับผม
ตั้งตั้งเรื่องฟ้องละเมิดเขาเลยครับค่าทนายที่คุณเสียไปเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คุณก็
อืม
รวบรวมเอกสารแล้วก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายเขากลับ
ผมผมผมดูแล้วเขาจะสู้เอียกันนะฮะ อาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าปกติเนี่ยมันจะมีจำเลยที่หกอีกรายหนึ่งที่เขาเขา เขาฟ้องว่าไปละเมิดเขาอีกสิบห้าตารางวาแต่จริงๆแล้วเขาฟ้องแค่แก้เกี้ยวไปเฉยๆเพราะที่เขาหายไปสิบห้าตารา
อืม ค่ะ
ไม่เข้าใจครับ
งวา
อืม
ซูเอียกับรายอื่นก็ซูเอียไปแต่มันซูเอียคุณไม่ได้นี่ครับเพราะถ้าคุณไม่ยอมถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
เพราะเพราะตอนนี้เขาถอนฟ้องจำเลยที่หกไปแล้วหลังจากหลังจากที่จำเลย
ก็ถูก
อืม
ที่หก
ไงครับเดี๋ยวไงคุณก็รอ
ไปขึ้นศาลมาตั้งหลายรอบเนี่ย
คุณก็รอให้มีคำพิพากษาของคุณมาถูกไหมครับเขาจะซูเอียคุณ
ค่ะ
ครับผม
ยังไงถ้าคุณไม่ยอม
อืม นะคะ คุณก็เอาหลักฐานเอกสารที่ทางที่ดินเขายอมรับนะคะ
ครับผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาควรที่จะต้องมาคุย
อืม
กับคนคุณอาจจะเอาหลักฐานการที่มีคำสั่งของกรมที่ดินออกมาเนี่ยไปคุยกับเขา
ครับ
มาเคลียร์กันดีๆดีกว่าไม่งั้นทำต่อเราจะฟ้องคุณกลับคุณถอนฟ้องเราซะ
ครับผม
อืม
ได้เรื่องมันจบแล้วคุณก็ถอนตัวคุณออกไป
ค่ะ
ครับผม
นะครับผมมองว่าอย่างเงี้ยคุย
เพราะ ตอนนี้ตอนนี้ ศาลก็สั่งให้มาวัดพื้นที่พิพาทเป็นครั้งที่สาม
ครับ ก็ต้องมาวัดที่
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ดินที่เป็นเจ้าที่ช่างรังวัดนะก็ลงแบบ ผิดไปกับว่าผมได้ไปชี้จุดเดียวกับโจทก์ ศาลก็ดูผม
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่ชี้แล้วมันจะมีได้ไงผมบอกท่านครับผมก็ขออนุญาตศาลท่านครับ
อาๆ ค่ะ
ผมไม่ได้ชี้ก็คือผมไม่ได้ชี้
อืม
ครับ
ถ้าผมชี้ก็คือบอกว่าผมชี้แต่
ครับ
ค่ะ
นี่ผมไม่ชี้ผมรับไม่ได้ที่ท่านมา
อืมๆค่ะ
บังคับขู่เข็นผม
ครับ
อืม นะคะ
ผมก็เลยไม่มั่นใจในระบบความยุติธรรมเลยเฮ้ยตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ยเพราะว่าเขามีมีพวกอยู่ผู้ง่ายอยู่ที่อัยการอยู่ที่ศาลด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับไม่
เอ่อเอ่อ
อืม
เป็นไรครับ
โจทย์โจทย์รายนี้นะฮะ
นะไม่เป็นไรครับเพราะยังไงก็ตามนะฮะศาลก็ต้องพิพากษาตามเนื้อหาครับเพราะศาลเองเขาก็คงไม่เอาตำแหน่งหน้าที่เข้าไปเสี่ยงถ้าไปพิพากษาพิสดารมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ศาลเองก็มีปัญหาได้เหมือนกัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เทศบาลตอนนี้ผมก็ดูแล้วเขาก็ปล่อยปละละเลยเพราะว่าโจทย์รายนี้เคยโทรมาขอกับนายกเทศมนตรีโดยตรงเลยว่านายกคะหนูขอนะนายกอย่าค้านหนูนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม นะคะ แต่ว่าถ้าเรามีเอกสารหลักฐาน
ตอนนี้ พี่
ครับ
ชัดเจนไม่น่ามีปัญหา
เชื่อไหมเทศบาลไม่ได้ทำอะไรเลย
มันมันเรื่องของเขา
ค่ะ
ปีกว่าแล้วเนี่ยมันล้ำ
ครับ ต้อง
ออกโฉนดมาทับทางเทศบาลนะ
อืม ๆ
ต้องต้อง
เทศบาลไม่ดำเนินการเลยเลยไม่มีไปฟ้องไม่มีไปยื่นคัดค้านที่ที่ดินไม่มีเลย
ค่ะ อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ครับ
แปลกใจนะ
อันนี้ก็อันนี้ก็ต้องเป็นปัญหาของเทศบาลนะฮะต้องปล่อยเขาไปดำเนินการเพราะเขาทำงี้ก็ไปกระทบเสียงในการเลือกตั้งในคราวหน้าเรามาแก้ปัญหาตัวเราก่อนดีกว่าเรื่องคนอื่นก็ปล่อยเขาไปนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สิ่งที่ผมแนะนำคือคุณก็น่าจะไปทำคำร้องไปกรมที่ดินเขาดำเนินการเพิกถอนนะครับและในเวลา
ค่ะ
ฮะ
เดียวกันผมเป็นคนผมจะเอาเอกสารตรงนี้ไปคุยกับฝั่งโจทก์ว่าคุณจะเคลียร์ดีๆหรือคุณจะให้เราดำเนินการต่อ
อืม ค่ะ
ฮะ
เพราะเรามีเอกสารหลักฐานค่อนข้างชัด
ครับตรงนี้มาถ้าตรงนี้มี
โอ้ผมผมมีเอกสารหลักฐานครบเลยระวังภาพถ่ายทางอากาศ
อืม ค่ะ อ
ครับ
ระวังแผนที่ของที่ดิน
า ๆ
ยัง
ค่ะ
ระวังแผนที่ของนิคม
ยัง
อืม
ไม่อย่างนี้เนี่ยมันไม่มีเหตุอะไรที่จะสู้ต่อแล้วครับ
ค่ะ
ผมเป็นผมเป็นฝั่งตรงข้ามผมเคลียร์ดีกว่าครับ
ฮะ
อืม เขารู้ไหมว่าคุณศิวากรมีเยอะขนาดเนี้ยค่ะ
เขารู้
เขารู้ใช่ไหมคะ เคยเอาเอกสารหลักฐานไปให้เขาดูไหม
รู้ครับผม
ว่าเรามีขนาดนี้อืม
เขารู้ฮะ เพราะว่าเขาทำงานเป็นอาจารย์วิทยาพยาบาลบรมราชชนนีตรงฝั่งตรงข้ามเทศบาลเนี้ยผม
อืม
แต่ถ้า
ค่ะ
ก็ทำงานอยู่เทศบาล
ถ้าเขารู้ก็ดำเนินการเลยครับถ้าเขารู้ก็ดำเนินการสงเคราะห์เขาครับ
อืมๆค่ะ
เดี๋ยวเอก
สงเคราะห์
สงเคราะห์เขาครับแล้วเดี๋ยวเอกสารก็จะถูกเพิกถอนเองฮะสงเคราะห์ให้เขา
ค่ะ อืม
ได้รับในสิ่งที่เขาควรควรจะได้รับอะฮะ
ๆ ค่ะ
<laughs> อ่ะ
เราก็ต้องสู้ต่อไป
ครับสู้ต่อไปฮะ
อืม นะคะ
ไอ
สู้ต่อไป
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าเรามีพยานหลักฐานขนาดนี้
ครับ ครับ
ใช่ครับผมผมเปิดเผยขนาด
ลอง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 อย่างที่ผมแนะนำครับลองอย่างที่ผมแนะนำ
ก๊อปปี้ถ่ายซีล็อกข้อมูลไปให้เขาหมดเลยนะอ่ะคุณเอาไปดูนี่หลักฐานเป็นอย่างนี้นะแล้วที่คุณมาได้ยังไงเนี่ยมาทับที่ผมเนี่ย
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ อืม
ดีแล้วครับ
ที่เนี่ยมันระวังแผนที่เนี่ยมันเหมือนจิ๊กซอว์
ค่ะ
คุณเอาแผ่นตรงกลางออกซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยนะ
อืม ๆ
ออกเสร็จปั๊บเนี่ยคุณไปเอารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาวางลงเนี่ยมันทับลงไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ อื
ครับ
ผมก็บอกเขานะไอ้ที่ของคุณเนี่ยมาที่หลังและมาโดยไม่ชอบด้วย
ม ค่ะ
ครับ
เขาก็
เพราะที่แถวนี้มัน
ก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
เป็นที่ของนิคม
ค่ะ
ผมผมเรียนเงี้ย
เขามีพรกและพรบคุ้มครองอยู่
ครับคุณศิวากรเรียนงี้ครับก็คือถ้า
ค่ะ
ครับผม
เขา ยังเชื่อมั่นในเอกสารเขาแล้วเขาไม่เชื่อมั่นในเอกสารเราก็ต้องปล่อยให้เขาไปรับกรรมสิ่งที่เขาทำนะฮะ
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเกิดเขายังเบิกความอะไรไปก็อาจจะเข้าข่ายเบิกความเท็จอีกจะมีคดีอาญาตามเข้ามาอีกระนาวฮะสุดท้ายแล้วอาจจะไม่คุ้มก็ได้กับที่ผืนนี้ทั้งถูกเพิกถอน
อืมอืม ค่ะ อืม นะคะ
ถูกดำเนินคดีอาญาอีกผมจึงนำเรียนงี้ว่าลองทำอย่างที่ผมแนะนำดูฮะแล้วส่ง
ครับผม
อ่า
เคราะห์เขาให้เขาได้รู้ฮะ
เจ้าเจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยเคยเรียกผมและเทศบาลฝ่าย
ครับ
อืม
โจทก์คือสามฝ่ายเลยฮะโจทก์โจทก์
ค่ะ อืม
แล้วก็จำเลย
ค่ะ
ครับ
เทศบาล
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ดินลอยตัวเลย
อ๋อ
มาไกล่เกลี่ยตามมาตราหกสิบเก้าแห่งประมวลกฎหมายที่ดิน
ครับ
ค่ะ นะคะ
มาเรียกมาไกล่เกลี่ย
อ่าอ่า
ไอ้ ฝ่ายโจทก์บอกว่าไม่เป็นไรฉันยอมต่อให้ที่ฉันหมดไปเลยฉันก็ยอมเอาตาสบาย
ค่ะ อ่าอ่า
อยากอยากอยากจะไม่ยอมก็เรื่องของอาจารย์แล้วเพราะ
นะคะ ค่ะ
ครับ
อะไรถ้าถ้ายอมปุ๊บเนี่ยนะที่เขาจะเหลือแค่แปดสิบสอง
อ่าอ่า ค่ะ
ครับ
แปดสิบสองตารางวาแต่เขาออกโฉนดมาหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับ
อืม นะคะ คุณศิวากรก็ทำหนังสือไปที่ที่ดินอีกครั้งนะคะ
ถ้าดำเนินการนะครับ นะครับ
ครับผม
อืม นะคะแล้วก็สู้ต่อไปนะคะ
โอเคนะครับ ครับขอให้โชคดีครับ
ครับผม
ค่ะ ถ้ามีอะไรก็โทรมาปรึกษากันใหม่นะคะ
ครับผมครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ ก็ต้องสู้นะจริงๆแล้ว ถ้าเรามีหลักฐานเอกสารพร้อมขนาดนี้
มันก็ต้องต้องสู้ฮะอย่างนี้ชัดเจนอย่างเงี้ยสู้เลยครับยังไงยังไงก็เข้า
นะคะ
ดังหวังอยู่นะฮะ
อืมนะคะค่ะ
ดังหวัง
มีน่าจะเป็นสายสุดท้ายนะคะ คุณสมชายค่ะ สอบถามเรื่องของการลุกที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสมใจ
ค่ะเชิญเลย
อาจารย์
ครับ
ค่ะ
คือผมเรียนถามนิดนึงว่าคนที่ข้างบ้านนะ
ครับ
คนที่ข้างบ้านเขาอยู่ติดกันเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไอ้ต้นไม้เขาเนี่ยเข้ามาในบ้านผมเนี่ย
ค่ะ
เมตรกว่าแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็แจ้งเขาด้วยวาจา
ครับ
ค่ะ
ว่าว่าคุณปลูกต้นไม้อะ
อืมอืม
ให้ดูแล
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เฉยๆไม่ไม่
อืม
ครับ
ได้รับความสนอกสนใจมาเดือนกว่าแล้วนะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
นี่ผมก็ไปร้องเรียนที่นิติบุคคล
ครับ
ค่ะ
ว่าให้เขาส่งหนังสือแจ้งไปให้เขาทราบ
ครับ
อืม
ว่าให้ทำการ
ตัด
ดูแลตัด
อืมอืม
ครับ
ภายในเจ็ดวัน
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ตัดผมจะตัดเอง
อืม
ครับ
ผมอยากถามอาจารย์ว่าถ้าผมตัดเองเนี่ยมันจะมีความผิดไหม
อืม มีความผิดไหมคะ
ผมจะมีความผิดว่าทำลายทรัพย์สินเขาไหม
อืม ค่ะ มีความผิดไหมคะอาจารย์
ครับถ้าถ้าในความเห็นส่วนตัวนะฮะผมมองว่าถ้าเราได้มีการแจ้งเป็น
อืม
ครับ
ลายอักษรเข้าไปแล้วแล้วก็ให้เก็บเก็บหลักฐานพวกนี้ไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ว่าเราได้มีการแจ้งให้นิติบุคคล เขาไปดำเนินการแจ้งแล้วนะครับถ้า
อืม
ครับ
ถ้าเป็นผมผมจะแจ้งให้นิติบุคคลเนี่ยมาช่วยดำเนินการตัดตรงนี้ออกให้เรา
ค่ะ
คือนิติบุคคลเนี่ยคือเขากับผมเนี่ยมีปัญหากันเคยขึ้นศาลในกันนะ
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ผมก็ไม่อยากให้นิติคนบุคคลเนี่ยเขาเข้ามาเพราะผมเคยบอกเขาว่ามีอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวผมกับเขา
ค่ะ
ครับ
ถ้าเผื่อเกิด ผมทำอะไรผิดหรืออะไรเนี่ยก็ขอให้เขาไปแจ้งความ
ครับ
หรือ
อืม
ดำเนินการทางศาล
ค่ะ
ครับ
แล้วนิติบุคคลก็ไม่เข้ามา
อ่า
แล้วผมจะไปเรียกเขาเข้ามานิติบุคคลเขาก็คงไม่เข้ามาเหมือนกัน
อ๋อ อ่ะครับงั้นงั้นไม่เป็นไรครับก็ตอนที่อยากแนะนำช่วยส่งจดหมายให้ทางข้างบ้าน
อ่าอ่า
ให้เขาดำเนินการตัดอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ
อืม
แล้วให้มีคนเซ็นรับอะครับ
ค่ะ
อ๋อจะอย่างนี้ถ้าถ้าอย่างนี้เราเราให้นิติบุคคล
แจ้งก็ได้ครับ
ส่งใช่ไหมฮะแล้วผู้จัดการนิติบุคคลเขาเซ็นเซ็นชื่อใช่ไหมแล้วก็เราเอาเอกสารอันนี้ถ่ายเอกสารเก็บไว้
ค่ะ ค่ะให้เขาเซ็นด้วยนะคะข้างบ้านนะคะ
ครับ ให้เขาเซ็นรับไว้ฮะ
ฮะ
อืมให้ข้างบ้านของคุณสมชายเซ็นด้วยเซ็นรับทราบนะคะ
คือแนะแนะนะ นะครับ ครับ
ฮะดังก็เขาเราเราส่งไปทางไปรษณีย์ก็ได้ให้ทาง
อ่า
ได้ครับ
ไปรษณีย์เขารับทราบได้ไหม
ใช่ครับได้ครับ
อืมอืมได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมฮะแล้วสมมติว่าถ้าเราตัดเนี่ยเราจะมีความผิดทางกฎหมายไหม
ได้ครับ คือผมเรียนอย่างนี้ครับเราก็ขาดเจตนาอยู่แล้วครับคุณสมชายครับ
อืม
ครับ
เราไม่มีเจตนาจริงๆแล้วเขาละเมิดเราด้วยซ้ำนะครับ
ใช่สิฮะ
อืม
การที่เขาใช้สิทธิ์เกินส่วนปลูกต้นไม้แล้วมันล้ำเข้ามาเนี่ยแล้วก็มีสิทธิ์ที่ดำเนินการจัดการ
ค่ะ
คนที่เขามาละเมิดสิทธิ์เราอยู่แล้วครับ
ครับมันมันละเมิดมาตั้งเป็นเมตรนะ
อืม ค่ะ
ครับนะผม
แล้วผมบอกเขาไปครั้งแล้วผมก็พูดกับเขาดีๆนะบอกว่า
อืมอืม
คุณปลูกต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
คุณก็ต้องดูแล
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าดูที่เนี่ยมันเข้ามาแล้วเป็นอย่างนี้นะแล้วคน
ครับ
อืม
มันไม่ถูกกัน
ค่ะ
ครับ
ถ้าคนถูกกันนี่มันยังไงก็ได้ใช่ไหม
อืมอืม
ครับ
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาร้ายเหลือเกิน
นะคะ อ่า นะคะคุณสม
ครับ
ลูก
ค่ะ คุณสมชายทำผิดกฎหมายไหมคะ
จะไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมถ้าเราก็เจ็ดวันเนี้
คือคือคือ
อาจารย์
ยไม่เราตัดไปไม่ไม่เป็นการทำลายทรัพย์สินใช่ไหม
ผมเรียนนี้ฮะ อ๋อไม่ไม่มีความผิดทางอาญาอยู่แล้วครับคุณส่งคุณสมชายส่งจดหมายไปให้เขาอีกสักครั้งเป็นการ
ค่ะ
play safe นะครับ
อืม
ครับ
ยังไงก็ขาดเจตนาในการในข้อหาทำให้เสียทรัพย์อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับครับ
นะคะ ส่งอีกรอบนึงเก็บหลักฐานไว้นะคะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์
แล้วตัดได้เลยนะคะ
ครับ ครับสวัสดี
ครับ
ค่
ครับ
ครับครับดีครับ
ะสวัสดีค่ะ นะคะ แต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าวส่วนถ้าใครมีปัญหาต้องการโทรไปร้องเรียนคือไม่ต้องการไม่ต้องการปรึกษาเราหน้าจอนะคะสามารถโทรไปปรึกษาหลังจอกับอาจารย์ได้นะคะที่ศูนย์เรื่องลับเรื่องราวร้องทุกข์สมาคมการบริหารงานบุคคลนะคะที่เบอร์โทรศัพท์
ครับ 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 ได้ครับได้ครับ ครับ
ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สอง สาม ศูนย์ แปด แปด ถึง เก้านะคะ
ครับ
ก็จะมีทีมงานของอาจารย์
คอยตอบ
รับสายอยู่นะคะคอยตอบปัญหาทางกฎหมาย
ครับ ครับผม ครับผม
ได้ทุกเรื่องนะคะส่วนตอนนี้หมดเวลาสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าวแล้วนะคะ
ได้ครับ
พรุ่งนี้วันพฤหัสมีอีกวันหนึ่งนะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ